แล้วเรามาดูกันว่าเด็กนะดูดูจักรพรรดิเด็กนะเลือดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะตายหรือเปล่านะครับผมมาแล้วก็ตีเมลสกัดจะกระเด้งไปโดนเด็กนะฮะไป อะตอมิคแคสซุม อืมเรียบร้อยเป็นไง โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เหมือนเดิมนะครับผมอุ้ยแล้วตอนนี้คือแบบผมโดนผู้ชายรายล้อมอะครับอืมไอตัวนี้มันผู้ชายเปล่าวะโอเคเราขยับหน่อยละกันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักแล้วเราก็มาอยู่กันในรหัสที่มีชื่อว่าจานเบสเช่นเคยนะครับผมหรือว่ารหัสของผมนะครับอ่าคือรหัสที่ชื่อว่า BEST HA ที่ผมรีวิวไปตอนแรกอะรหัสที่อยู่อันดับหนึ่งอะไรนะคือต้องต้องบอกลาไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเขาได้เอาคืนไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขาจ่ายเงินครบหมดแล้วไงผมก็ได้ทำการให้รหัสเขาไปแล้วเรียบร้อยก็ทำการบอกลงบอกลากันเรียบร้อยนะครับผมเออผมก็ได้แบบ bye bye มันไปแล้วมันก็เสียใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมยังมีรหัสนี้นะครับผมก็คล้ายๆกันมีคิงมีด้ามอะตอมคล้ายๆกันเลยโอเควันนี้นะครับผมก็มีบางอย่างจะมาทดลองนะครับเนื่องจากมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพี่ครับ เอาเซตป่าเถื่อนมาใส่ให้กับตัวที่มัน skill มูหน่อยแล้วก็คอมเมนต์นั้นผมก็คงจะหาไม่เจอแหละเพราะว่าน่าจะเลื่อนไปไกลแล้ว <laughs> แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าคอมเมนต์จากคลิปไหนโอเคเราก็จะมาทำตามคอมเมนต์น้องคนนั้นแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณด้วยที่ช่วยกันคิดคอนเทนต์นะฮะแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะเออถือว่าเป็นการช่วยๆกันที่ผมจะทำให้แล้วกันนะโอเค ขั้นตอนแรกเลยครับผมเราจะทำการเอาเซตป่าเถื่อนเนี่ยมาใส่ให้กับ อะตอมิค แคสซึมของเรานะฮะแบบฟันแบบพงเพลงพงเพลงกระจกแตกดังปังนะครับผมอ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเซตป่าเถื่อนคืออะไรนะฮะแบบบางคนผู้เล่นใหม่ไงเซตป่าเถื่อนนะครับที่ผมจะอธิบายง่ายๆก็คือเวลาเราโจมตีตัวหลักอะนะฮะมันก็จะไปโดนตัวที่อยู่ข้างหลังด้วยหรือว่าเราตีตัวหลังมันจะไปโดนแถวหน้าด้วยนะครับผมเฉพาะแนวตั้งนะแนวตั้งที่อยู่กันสองตัวไม่ใช่แบบสามตัวนะอันนั้นคือแนวนอนอ่ะก็อย่างเช่นเราต่อยตัวหน้ามันก็จะกระเด็นไปโดนตัวหลังด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า damage ก็จะต่างกันนะไม่ใช่โดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะอันนั้นคือโกงไปเขาเลยนิยมเอาเซตป่าเถื่อนเนี่ยไปใส่ให้กับหน้ากากหวานไม่ก็โบลอสนะครับผมเนื่องจากมันเป็นตัวที่ skill ลายเดียวไง skill ลายเดียวนี่ส่วนใหญ่ก็แบบมันจะแรงใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหวานหรือว่าโบลอสแล้วก็ตัวอื่นมากมายนะครับผมแต่ที่หลักๆเลยก็คือเขาจะเอาไปใส่ให้โบลอสไม่ก็หน้ากากหวานนี่แหละสองตัวนี้แหละแต่นะครับผมแต่วันนี้เราก็จะมาทำตามคอมเมนต์นะครับก็คือเราจะเอามาใส่ให้กับน้องอะตอมิคแคซัมของเรานะครับผมเป็นตัวอวยของผมนะฮะคือผมนี่แบบใส่เดียวกับกายหงิดเลยก็คือชอบอะตอมิกนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเราก็จะทำการย้ายข้าวย้ายของนะครับนี่คือตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ก็ไม่ใช่เป็นเซตนะก็คือใส่เป็นเน้นโจมตีกับความไวแค่นั้นนะฮะอะตอมิกครับผมนะครับก็ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยความไวนี่ก็สามร้อย น้อยนะก็ถือว่าน้อยมากเลยเพราะว่าผมอยู่เซิร์ฟต้นๆไงอยู่เซิร์ฟหกสิบเก้านะใครอยู่เซิร์ฟหกสิบเก้าก็ add กันมาได้อันนี้คือรหัสหลักของผมแต่ว่าถ้ามีรหัสที่ดีกว่านี้ผมก็จะนำมาเล่นนะครับผมแล้วก็รหัสนี้ก็ต้องจากลากันไปนะแต่ก็ตอนนี้เล่นรหัสนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนหลายใจอะโอเคเดี๋ยวเราทำการย้ายกันก่อนนะครับก็คือย้ายเอาจากของหน้ากากหวานเนี่ย มาใส่ให้กับ อะตอมิค แคสเซิลของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแบบดีดนิ้วเว้ย ดีดนิ้วปุ๊บแล้วมันจะย้ายมาเลยเว้ยคอยดูนะ หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นไงทำการย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยโดยการแค่ดีดนิ้วในปิ๊กเดียวนะครับผมทุยจริงๆก็ตัดต่อเอานะฮะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าเซตป่าเถื่อนทำอะไรได้นะครับสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันอีกทั้งเป้าหมายหลักยังจะได้รับ damage โบนัสในจำนวนที่เท่ากันด้วยก็คือเป้าหมายหลักนี้จะแรงจะแรงกว่ามากๆเลยนะครับผมเป้าหมายหลักก็คือถ้าเรากดตีตัวนั้นนะครับก็คือเป้าหมายหลักของเราแหละแล้วก็ยังสามารถโจมตีไปโดนตัวหลังได้ด้วยนะฮะก็อย่างเช่นนะอะตอมิกเราเป็น skill มู่ใช่ไหมคือปกติอะ skill มันปกตินะก็คือจะโจมตีโดนมู่หมดแล้วก็คือโดนตัวหลังด้วยแต่ถ้ารวม passive ของป่าเถื่อนไปอีกก็คือจะโดนไปอีกไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็โดนแรงขึ้นไปอีกอะก็เรียกได้ว่าโกงพอสมควรนะครับสำหรับเอามาใส่ให้พวกอะตอมิกหรือว่าพวกตัว skill มูอย่างเช่น Golden Ball หรือว่าทัตสึมากิกับอะตอมิกนะฮะคือสามตัวนี้ก็ลองลองลองใส่ได้นะย้ำว่าลองใส่ได้นะครับผมเอาถ้าเอาไปเล่นตัวหลักๆนี่ก็อาจจะใช้เป็นเซตอัศวินไม่ก็นักดาบแทนก็ได้แต่นี่ผมมาทดลองให้ดูแล้วกันว่ามันโอเคหรือเปล่านะโอเคเรามาดู damage ความไวของเรานะครับว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ damage ของผมก็ตกไปอีกโอ้โหสองหมื่นนะฮะตกไป สองหมื่นเหลือแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโดยประมาณนะครับผมความไวนี่โอ้โหลดไปเป็นร้อยครับเหลือแค่สองร้อยสี่สิบ โคตรน้อยก็เรียกได้ว่าทุกอย่างน้อยลงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งความไวและก็ทั้งโจมตีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเป็นเซตธรรมดาที่ผมใช้ก่อนดีกว่าแล้วกูจะย้ายของทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราไปลองเป็นเซตปกติของเราก่อนนะครับว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแป๊บนึงดีดนิ้วกลับไปเซตเดิมแป๊บ อ่ะตอนนี้เราได้ทำการกลับมาเซตเดิมแล้วนะครับผมป่ะเราไปลองกันเลยดีกว่าว่าเซตเดิมจะทำ damage ได้ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอเลือกอันดับแป๊บหนึ่งนะคือผมได้ทำการลองเล่นแล้วนิดนึงก็คือเดี๋ยวผมจะเลือกคนนี้แล้วกันนี่นี่เพราะว่าเขามีเมลซักกี้นะครับผมมันจะได้แบบว่าทึกๆหน่อยโอเคเราจะสู้กับคนนี้แหละเขาชื่อว่าเยดามอสนะครับผมถ้าอ่านผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอืมอาจจะมีเซ็นเซอร์นิดนึงโอเคแล้วกดดวลไปเลยดีกว่าและแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิงผมได้เป็นตัวที่เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดเล่นเองนะ โอเคคิงเข้าไปแบบ เอ้ย กดผิดโอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอะตอมิกแคสซึมนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะว่ามัน damage เท่าไหร่ สาม สอง หนึ่งกดไปที่หน้ากากหวาน อะตอมิกแคสซึมเข้าไปสองล้านสามนะผมหายไปสองตัวหน้านะครับ โอเค โอเคประมาณสองล้านสามนะโดยประมาณเฉยๆโอ้โหแล้วมันสวนกลับมาอย่างรุนแรง โอ้โห โอ้โหเออ เออโอเคไม่เป็นไรโอเคเรามาลองอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะครับเมื่อกี้เราลืมกดบล็อกพลังงานมันไง โอเคเอาใหม่มาคิงตอนนี้แหละกูคงไม่กดผิดหรอกนะเมื่อกี้กดผิดนิดนึงไปกดตีธรรมดา โอเคบล็อกพลังงานไปก่อน คริสตัลลาไนโตเรียบร้อยห้าแสนคิงนี่ถือว่าแรงมากๆเลย แล้วก็ตีเข้าไปที่เมลซากาตับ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 เพชรบวกขยี้ไปสองตัวเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ตามด้วย กดไปที่นักกากหวาน เอ้ยเข้าไปสองล้านหกทำไมตอนนี้มันแรงขึ้นวะ <laughs> ทำไมตอนนี้มันแรงขึ้นวะอะไรกันครับเนี่ยโอ้มันมีความพอดีพอดีเลยฮะ โอเคแล้วบอลทองปิดงานไปเรียบร้อยสรุปมันมันกี่ damage กันแน่วะอยู่ที่ประมาณสักสองล้านหกหรือว่าสองล้านสามโดยประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราลองกลับไปใส่เป็นเซตป่าเถื่อนของเราดีกว่าว่ามันจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะเฮ้ยแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวผมขอหาตีคนนึงก่อนเอาแบบพลังสามล้านเลยปะล่ะ เออเอาจริงคือผมไม่อยากสู้กับคอราชาทะเลลึกนะครับอ่ะเอาคนนี้แล้วกันนะ อยู่พลังสามล้านอยู่อันดับเก้านะครับผมไปคือผมอยู่อันดับที่หกสิบกว่ามาสู้กันอันดับเก้าจะสู้ได้หรือเปล่า แต่ถ้ามีคิงเนี่ยเออเนี่ยพอสู้ได้อยู่นะมาคิงผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วอะกดให้มันเล่นอัตโนมัติด้วยครับ คิงแอนจินเข้าไปก่อนคือซาลาไนโตห้าแสนสองเหมือนเดิมครับผมแล้วเด็กขึ้นไปทุบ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 ติด stun ไปหนึ่ง step ติดปืนขยี้ตัวเดียวเอง พวกตอมิกแคสซึมเข้าไปสามล้านสามทุยสองล้านสามแสน เออเออสับเออโอ้โห โอ้โหโดนบล็อกพลังงานเป็นไง ฟูยุไขนีเอเต เออเรียบร้อยฟูยุไขปิดฉากไปครับผมขนาดพลังสามล้านยังเอาผมไม่ลงอ่ะเพราะว่ามันมันมีคิงไงคือคนไหนมีคิงนี่คือแบบโหดมากจะสู้กับพวกพลังมากกว่าได้นะฮะแต่ว่าถ้าไปเจอกับคอราชาทะเลเวลสี่นี่คือกดยอมแพ้ไปเถอะนะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมันจะต่างกันยังไงหรือเปล่า
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราทำการย้ายของไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเซตป่าเถื่อนแล้วอ่ะโอเค damage อย่างที่บอกนะครับคือจะน้อยลงมากๆประมาณ สองหมื่น ได้เลยนะแล้วก็ความเร็วตกลงมาเหลือสองร้อยสี่สิบเรียกว่าความช้าดีกว่าไม่ใช่ความเร็วแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมมาเราเราเข้าไปสู้กับอันดับเดิมนะครับก็คือเป็นอันดับยี่สิบสามนะครับเอ่อไหนวะนี่คุณ ดามอสนะครับผมเออกูไม่อยากพูดชื่อข้างหน้ามันเลยโอเคก็ดวลไปฮะและแน่นอนนะครับผมคิงก็ได้เปิดก่อนแล้วก็ นะครับอะตอมิกเหล่านี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่ามันความไวตกไปเยอะมาก โอเคสกาลาไนโตไปก่อน สองแสนเอ้ยห้าแสนหนึ่งพูดผิดพูดทอกหมดแล้วแล้วก็ stun ไปที่เมลซากาครับผมสับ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  ติดติดแบกรับเยอะมาก โอ้ยแล้วมันติดขีไหมนะ มันติดติดขีได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอกาสในการติดขีคือมันน้อยมากเลยนะเว้ย โอเคอย่างที่บอกนะครับว่าเซตป่าเถื่อนก็คือเวลาเราโจมตีตัวหลักอ่ะมันจะกระเด็นไปโดนตัวหลังด้วย แล้วเรามาดูกันว่า เด็กนะดูดูจักรพรรดิเด็กนะเลือดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะตายหรือเปล่านะครับผมมาแล้วก็ตีเมลสกัดจะกระเด้งไปโดนเด็กนะฮะไปอะตอมิกแคสซึม
อะตอมิคแคสเซิล
อืมเรียบร้อยเป็นไง บอกแล้วคือมันจะกระเด้งไปโดนตัวหลังแรงมากเรียกได้ว่ามากเลย นะครับผมนี่ ทำ damage ไปถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเป็นยังไง มาช้าแต่ชัวร์นะฮะเออโอเคเราลองอีกสักตาหนึ่งนะครับ คือความไวความไวมันช้าไงแต่ว่ามันแรงนะครับผมเป็นไงขนาด damage ตกลงมาประมาณ สองหมื่น ยัง damage พอๆกันเลยเอ้ยเมื่อกี้ damage เท่าไหร่วะลืมดูแม่งเอ้ยไม่เป็นไรเราก็ดวลใหม่เลยแล้วกันโอเคเหมือนเดิมครับผมคือตาลาไนโตะก่อนไม่รู้มันพูดอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าผมจะพูดว่าคือตาลาไนโตะ ไป คือตาลาไนโตะไปขี่แบบรัวๆไปห้าแสนหนึ่งแล้วก็ stun เนื้อสกัดเหมือนเดิมครับ นี่ตึ๊ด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 ติดแบกรับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวะเนี่ย ติดขี่วะเนี่ยโอเคไม่ติด โอเค โอเคไม่ติดขี่เอ้ยแต่ขี่ผมนี่ค่อนข้างถึกเลยนะบอกเลย เอาไปตายปะเนี่ยโอเคยังไม่ตายเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองไง อยากให้มันอยู่ครบหกตัวเลยอะ มา ทีเนี้ยดูนะอะตอมิกแคสซึมมันประมาณเลือดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกดตีที่อะตอมิกแคสซึมนะครับผมและสังเกตดูว่าบอลทองจะตายด้วยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมจะกดตีที่ หน้ากากหวานแล้วมาสังเกตดูว่าอะตอมิกจะตายด้วยหรือเปล่านะสาม สอง หนึ่งไป อะตอมิกแคสซึม โอ้โหไม่ตาย นิดเดียวแม่งเอ้ย โอ้อุตส่าห์กาแบบมันตายได้ด้วยอ่ะ ชิบหายไม่เป็นไร เมื่อกี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยติดขีหรือเปล่าก็เลยไม่ตายนะครับผมโอ้มี fail ว่ะตอนนี้ fail นิดนึงเอาใหม่เอาใหม่โอเคมาท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการเหลาดาบมาแล้วไปก่อนใบก่อนหนึ่ง step เข้าไปก็เด็ก stun ติดเธอขอร้อง ติด เออให้มันได้ยินดูวะโอ้นี่มันตามคำพูดชัดๆก็ตีที่นี้ต่อ ตายไปเนี่ย โอ้โหตายเลยแรงเกินโอเคเราจะให้ทำการฟูยูไข่นะครับผมไป กระดูกแตกซะ แตกวะ กระดูกแตกสองตัวโอเค จิงโจ้จิงโจ้ เกลียดเกลียดเสียงพูดมันมากเลยจิงโจ้จิงโจ้โอ้ยตายหมดเลย เอาล่ะสะท้อนไปโดนตัวหลังด้วยไป แคทซัม อืมตายเลยเป็นยังไงแล้วเจออะตอมิกแคทซัมแบบสะท้อนไปยันตัวหลังนะครับ เป็นไง แล้วผมก็ลืมดู damage อีกแล้วเมื่อกี้มันเท่าไหร่แต่ก็ช่างมันเถอะครับผมไม่เป็นไรโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองลองให้ดูนะว่าเซตป่าเถื่อนเนี่ยมันสะท้อนไปยันตัวหลังได้หรือเปล่าสรุปก็คือโอเคได้อยู่นะครับนะอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> เออเอาอันดับที่เหมือนเดิมแล้วกันอ่ะคนนี้โอเคเรามาลองกันตาสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้บอลทองให้ให้บอลทองยิงด้วยนะเพราะว่าจะได้แบบติดบทขยี้เยอะๆหน่อยเพราะว่าเด็กเนี่ยเด็กบทขยี้มันค่อนข้างติดยากแหละ โชว์ติดสามตัวไป โอ้โหไม่ติดคีด้วย พ่อมึง จักรพรรดิเด็กมึงกากมาก โอ้โหจักรพรรดิเด็กตีไม่ติดคี What the fuck เชื่ออะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ตีไม่ติดคีโอ้โหเริ่มใหม่เหอะมาเริ่มใหม่ครับเมื่อกี้แม่งไม่จักรพรรดิเด็กไม่ติดคี แล้วก็ทัตสึมากิก็ไม่ติดคีนี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮะ เอาไปก่อน ห้าแสนหนึ่งแล้วก็สตาร์ทหนึ่งสกาดเหมือนเดิม ไป สับสับสับติดคีหน่อยเออเต็มบกยีตัวเดียวเองอะโคตรเบาเลย โอ้โหติดคีด้วยมัน ฝั่งมันติดคีด้วยเอ้ยชิบหาย อย่า อย่าเพิ่งตาย เออเรียบร้อยแตกหนึ่งโอเคผมจะทำให้ไอ้นี้ติดบทขยี้ด้วยแล้วกัน อุ้ยล้านหนึ่งโคตรแรง โอเค โชว์พลังแห่งอะตอมิคแคสซัมแบบสะท้อนสะท้อน damage ไปโดนตัวหลังด้วยไป เก็บหมด ไปเข้าไปสองล้านเรียบร้อยแตกหมดตี้ครับผมนะเนี่ยแหละวิชาแค่นี้แหละ โอเคนะท่านผู้ชมก็มาลองกันให้ดูนะครับว่าถ้าพวกตัว skill หมู่เซตป่าเถื่อนจะเป็นยังไงนะครับก็คือมันสามารถกระเด็นไปโดนตัวหลังได้ด้วยนะ <laughs> เรียกว่ากระเด็นเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรทำ damage ไปโดนตัวหลังได้ด้วยนะครับเวลาเรากดโจมตีตัวหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว skill หมู่นะครับคือ skill ปกติมันก็เป็น skill โดนทั่วทุกตัวหมดแล้วใช่ไหมแต่ถ้ามันได้ buff เซตป่าเถื่อนไปอีกเนี่ยคือมันจะโดนแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็ลองไปทักหา จี เอ็ม ดู <laughs> เพราะว่านี้คือเราไม่รู้จริงๆก็ลองดูตามคลิปเอาแล้วกันนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันได้นะได้ทั้ง buff ป่าเถื่อนแล้วก็ได้ทั้ง skill ตีของเราด้วยเรียกได้ว่าแรงขึ้นประมาณนั้นแหละโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยดูดิขึ้นเช็คชื่อแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับเกมตีสี่ก็คือมันจะรีแล้วไงโอเควันนี้ก็ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ครับต้องไปอาบน้ำนอนแล้วผมคลิปก็คงจะได้ลงวันวันไหนสักวันนี่แหละเออโอเคไปละใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ